นาฬิกาที่รักสิ่งแวดล้อมนะคุณผู้ชมค่ะ อย่างล่าสุดกับนาฬิกาข้อมือรุ่น Big Bang Unico Nespresso Origin
ค่ะ
โดย Nespresso เขาบอกเงี้ยคุณผู้ชมค่ะ เขาบอกว่าตัวเรือนของนาฬิกาเนี่ยนะคะทำมาจากกากกาแฟและเปลือกแคปซูลกาแฟของ Nespresso
โอ้ จริงเหรอ
เพื่อแสดงให้เห็นว่าทั้งเวลาและวัสดุสามารถหมุนเวียนเป็นวัฏจักรได้จริง
อุ้ยดีอ่ะ คอนเซปต์ดีอ่ะพี่หวาน
คือ คอนเซ็ปต์ดีมาก
แล้วสำหรับนาฬิการุ่นนี้นะคะ ตัวเรือนแล้วก็หน้าปัดเนี่ยเขาก็จะโดดเด่นด้วยสีเขียวสดใสค่ะ แล้วก็ทำมาจากแคปซูลกาแฟที่ใช้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเอามาชุบด้วยสีเขียวแล้วก็ซาตินค่ะ ก่อนที่จะนำมาขัดให้ขึ้นเงานะคะ และในส่วนของสายรัดข้อมือนะคะทำมาจากวัสดุรีไซเคิลทั้งหมดค่ะ รวมถึงกากกาแฟรีไซเคิลด้วยว้าว
ค่ะ ราคาดีกว่า
อ่ะอยากรู้แล้วค่ะ
ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดแสน บาท
ความสนุกยังมีอีกเยอะค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งกิ้งกิ้ง Channel ของเราไว้ด้วยนะคะ
เพื่อติดตามข่าวสารพวกเรานะคะ ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า แห่งนี้ค่ะ